สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้บูนสามวามาแบ่งปันเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ ปี 37 พระอาจารย์นองปลุกเสกนะครับ ก็จริงๆเหรียญปี 37 เนี่ยถือเป็นเหรียญพิธีดีมากนะครับ ด้านหลัง 3 อาจารย์ ก็เป็นมีอยู่ด้วยกัน 4 พิมพ์นะครับ ก็คือ 4 พิมพ์ 4 พิมพ์ของเหรียญกระไหลทองเนี่ยแล้วก็มีเหรียญทองแดงรมดำอยู่ 1 เหรียญนะครับ เหรียญรุ่นนี้อันนี้เหมือนปี 22 เลยนะครับ เป็นด้านหน้าหลวงปู่ทวดและด้านหลังอาจารย์ทิมนะครับ อันนี้จะเหมือนปี 22 แต่ว่าสร้างปี 37 นะครับ จริงๆปี 37 เนี่ยมีหลายบล็อกนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็วันนี้มาแบ่งปันนะครับ พอดีผมมีอยู่เยอะนะครับ เหรียญชุดนี้ผมมีอยู่ด้วยกันหลายเหรียญด้วยกันนะครับ ก็เลยอยากมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ให้ไปแบ่งไปสะสมบ้างนะครับ ผมก็อาจจะสะสมเต็มบ้านแล้วนะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆไปสะสมบ้าง ใครที่ยังไม่มีเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ รุ่นปี 22 เนี่ยใช้ปี 37 แทนได้นะครับ เพราะปี 37 เนี่ยปลุกเสกด้วยการ 3 วาระนะครับ เป็นพิธี เขาบอกเป็นพิธีเนี่ยเสา 5นะครับ 30 เมษายน 37 ถ้าที่หลังเหรียญเนี่ยเขาจะระบุไว้เลยว่า 37 แต่จริงๆเนี่ยปลุกเสกตั้งแต่ 26 มีนาแล้วนะครับ ก็คือวาระที่ 1 เนี่ยปลุกเสกที่วัดช้างให้นะครับ อาจารย์นองเป็นเจ้าพิธี อันนี้เป็นเหรียญใหญ่นะครับ ด้านหลัง 3 อาจารย์ ปลุกเสกวาระที่ 2 เนี่ยที่วัดชัยโยวรวิหารนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ 15 เมษายน 37 นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ เป็นบล็อกที่ 2 ด้านหลังเหมือนกัน ปลุกเสกวาระที่ 3 นะครับ วันที่ 3 เสาร์ 5 ไอ้วันที่ เสาร์ 5 นะครับ วันที่ 30 เมษายน 37 อันนี้ซองวัดเลยนะครับ เช่าจากวัดเลยนะครับ บางองค์ก็เช่าจากวัด บางองค์ก็แบ่งเพื่อนมานะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกัน ว่าใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ ก็อยากจะฉลอง 2,000 2,000 ผู้ติดตามนะครับ ถ้าอยากจะได้ หมายถึงว่า ใกล้ 2,000 คนแล้วนะครับ ของผมเนี่ยผู้ติดตามก็ ขึ้นมาเกือบ 2,000 คนแล้วก็อยากจะขอบคุณนะครับ ผู้ติดตามเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ที่ช่วยกดติดตามผมเนี่ย ก็นำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ เหรียญเล็กเนี่ย เหรียญเล็กนะครับ เหรียญเล็กอย่างนี้ ขออภัยนะครับ เหรียญเล็ก 120 บาทนะครับ เหรียญใดเหรียญหนึ่งเหรียญเดียวนะครับ พิมพ์เล็กเนี่ย แบ่งเพื่อนๆในราคา 120 บาท ค่าส่ง 60 นะครับ มาก่อนได้ก่อนทักไลน์มานะครับ เหรียญใหญ่ ก็มีอยู่สัก 4-5 เหรียญเนี่ยนะครับ เหรียญละ 200 บาทนะครับ เหรียญละ 200 บาท เหรียญเล็ก 120 เหรียญใหญ่ 200 นะครับ ค่าส่ง 60 นะครับ ค่าส่งครั้งหนึ่งก็ไม่เกิน 3 เหรียญนะครับ ก็ อยากมาแบ่งปันเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆได้เอาไปบูชานะครับ ไปขึ้นคอเนี่ยพิธีดีนะครับ3วาระนะครับปลุกเสก3วาระ แล้วอาจารย์นองเป็นเจ้าพิธีที่วัดช้างให้นะครับ เมื่อวันเสาร์ ที่ 26 มีนา 37 นะครับ ปี 37 เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆถือว่าเป็น หลวงปู่ทวดที่ปลุกเสกอย่างเข้มขลังนะครับ เป็นพระ เป็นเหรียญที่พิธีดี ราคาไม่สูงนะครับ เหรียญเล็ก 120 เหรียญใหญ่ 200 เท่านั้นเอง ก็สรรพคุณก็คงไม่ต้อง กล่าวอีกแล้วนะครับ ว่าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนี่ย แคล้วคลาดคงกระพันเมตตามหานิยมครบเครื่องนะครับ แล้วก็พระพิธีดีๆ อย่างนี้เนี่ย ตามเว็บต่างๆเนี่ยให้เช่าแพงนะครับ หลายร้อยขึ้นไปนะครับร้อยปลายๆ ก็อยากจะมาแบ่งเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆคนใดสนใจก็ทักเข้ามานะครับ เหรียญเล็ก 120 เหรียญใหญ่ 200 เท่านั้นเองนะครับ วันนี้บุญสามวาก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ และขอบคุณทุกท่านที่ ชมที่ให้ความคิดเห็นนะครับ ก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับ สนใจก็ทักไลน์มานะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ